ดูกันนะอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะผมทำถ้วยตายไม่ยากหนึ่งคลิป ครับผมก็สวัสดีนะเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทั้งเก่าและใหม่ทุกท่านนะ ก็เจอกันอีกหนึ่งคลิปของน้าศาลเบ็ดซิ่งนะครับผมวันนี้มาตามสัญญานะผมมา จากคลิปก่อนนู้นนะที่บอกว่าจะแนะนำนะผมวิธีทำถ้วยตายของ Spoon SV ให้เป็นถ้วยตายเนี่ยนะ
Okay.
ก็จะทำฉบับ DIY ฉบับน้าศาลนะผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะผมทำถ้วยตายไม่ยากหนึ่งคลิปเดี๋ยวลองดู ก่อนอื่นเลยก็มาดูอุปกรณ์ของเรานะผมก็เป็นอุปกรณ์ที่มีในบ้านนะ น่าจะมีแทบทุกบ้านนะผมของนักตกปลานะใครไปไหนก็ซื้อกาแฟกินกาแฟไปนะ ใครจะคิดนะครับว่าสิ่งนี้จะมีประโยชน์นะ ก็ ต้องบอกก่อนว่าแกน spool ของ Daiwa เนี่ยนะ เจ้าตัวอัลฟาเนี่ย แกน spool เนี่ย มันจะเป็นขนาด 5 มิลพอดีนะครับผมซึ่งมันพอดีกับหลอดนี่เลยนะหลอดกาแฟเนี่ยนะครับ นะ พอดีเป๊ะเลยนะ ฟ้าสร้างมาคู่กันนะ ไม่มีเทคนิคอะไรมากนะครับผมเราก็แค่ถอดสปริงออกแล้วตัดหลอดเข้าไปแทนนะเพื่อจะไม่ให้มันขยับได้นะเห็นไหมปกติมันจะยืดออกยืดออกยืดหดยืดหดได้นะเวลาเราตีนะมันก็จะยืดออกนะ เนื่องจากฝาตรงนี้จะเป็นระบบแม่เหล็กนะครับผม ก็จะเกิดแรงดึงดูดนะทำให้คุมสายได้ง่ายขึ้นนะแต่มันจะหน่วงนะ
Okay.
หน่วงเกินความต้องการของเรานะผม ซึ่งเราทำถ้วยตายไปเนี่ยมันจะทำให้ตีลื่นประหยัดแรงมากขึ้นนะ โอเค ดูกันนะสิ่งที่ต้องมีก็คือ นะแหนบนะ แหนบตอนคนจักแร้ถอนโนดตอนหมอยก็ว่าไปนะ <laughs> หลอดนะ แล้วก็กรรไกรนะครับกรรไกรหรือคัตเตอร์ก็ได้นะ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องถอดออกมาก่อนนะครับผมเราต้องถอด ตัวล็อกออกมาก่อนนะตัวนี้นักสารทำไว้อยู่แล้วนะ คือทำไว้นานแล้วแหละนะน่าจะเป็นปีแล้ว เราต้องถอดกิ๊บหรือเกือกม้านะตัวล็อกเนี่ยออกมาก่อนก็เราใช้ แหนบเนี่ยนะ เอามันออกมาใช้ทิชชู่รองสักนิดนึงนะผมเพื่อป้องกันการเป็นรอยนะ เดี๋ยวจะมีผลต่อสภาพจิตใจนะ <laughs> ถ้าว่ายากถามว่ายากไหมมันง่ายยากก็ตอนนี้แหละนะ ง่ายยากที่สุดนะ ยากที่สุดก็ตอนถอดเกือกม้าใส่เกือกม้านี่แหละนะ ถอดผิดท่านะ หลุดออกมาแล้วนะท่านผู้ชม จับผิดท่านะถึงว่ามันถอดยากจัง <laughs> พอถอดกิ๊บล็อกออกมานะผมหรือเกือกม้าเนี่ยตัวล็อกเนี่ยออกมามันก็จะมีแผ่นเพจอยู่แผ่นหนึ่งนะ เราต้องถอดเพจตัวนี้ออกมานะครับ ปกติแล้วถอดเพจออกมาตรงนี้ออกมาเนี่ย จุดเนี้ยนะ จะเป็นสปริงนะครับซึ่งตอนนี้ไม่อยู่แล้วนะน้าสารถอดเก็บไว้แล้วนะ จะเป็นสปริงนะก็จะทำให้เจ้าตัวเนี้ยมันยืดหดได้นะครับ ตอนนี้สารถอดออกไปแล้วนะเหลือแต่ หลอดที่ใส่ไว้คราวที่แล้วนะครับ เราก็จะถอดหลอดเดิมออกมานะ เจ้าฝ้าเนี่ยทำง่ายหน่อยนะครับ เพราะมันมีสปริงแค่ตัวเดียวนะก็คือตัวบนตัวนี้นะ ถ้าเป็นของสตีทเนี่ยจะมีสปริงตัวล่างอีกตัวหนึ่งตัวนั้นไม่แนะนำให้ทำเองนะ ก็คือของเดิมเนี่ยน้าสารจะ เนี่ยใส่ตัวรองไว้ก็คือหลอดนี่แหละนะน้าสารตัดหลอดบางๆนะครับ แล้วก็วางรองไปนะแล้วก็กดเจ้าตัวนี้ลงไปนะ มันก็เข้ารูปนะเนี่ยกระเด็นหายไปแล้วจ้างหัวมันนะ ซึ่ง ล่าสุดน้าสารถอดลูกปืนซิ่งออกนะ ก็กลับใส่ลูกปืนเดิมก็เลยจะนะ กดถ้วยลงไปให้สุดนะทีนี้ให้มันเลื่อนขึ้นกว่าเดิมนะครับผม เนี่ยนะ ขั้นตอนต่อไป ถอดเกือกม้าออกถอดแผ่นเพจออกนะผมถอดสปริงออกจากเดิมเป็นสปริงนะแต่ตอนนี้ถอดออกไปแล้วนะครับ เราก็จะใส่หลอดเข้าไปแทนนะซึ่งสปูล5มิลเนี่ย มันจะพอดีกับเจ้าหลอดนี่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ อันนี้นักสารมี2ขนาดนะเหมือนอันนึงจะเล็กกว่านะ โชคดีที่หยิบมา2อันนะครับเนี่ยแล้วก็ใส่หลอดนี้เข้าไปแทนนะครับนะ
Okay.
ดูระยะนะผมให้พอดีกับตัวเกือกม้านะ แล้วก็ตัดนะครับ ตัดออกมา ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนใจเย็นนะครับสำหรับคนใจร้อนเนี่ยไม่แนะนำให้ทำนะ หรือว่าถ้าอยากจะได้ดีๆอยากได้ชัวร์ๆส่งช่างนะครับท่านผู้ชมนะแต่น้าสารเนี่ยมัน
Okay.
ซนนะ เป็นคนมือซนนะ <laughs> ชอบทำอะไรเองนะ ยังสูงอยู่นะครับ แล้วก็เล็มออกอีกนะก็คือตัดลงไปให้พอดีแกนตัวในนะครับตัวข้างนอกเนี่ยฝั่งนี้มันจะเล็กนะท่านผู้ชมมันจะเป็นรู้สึกจะ3 มิลนะ ข้างในเนี่ยจะเป็น5 มิลตัดให้ลงไปเพราะตรงเกือกม้าเนี่ยจะล็อกอยู่ตรง5 มิลนี้นะท่านผู้ชม ก็ตัดลงไปอีกนะ เนี่ยมันแค่ระยะแค่นี้เองนะครับ อย่างที่บอกนะครับเป็นงานสำหรับคนใจเย็นเท่านั้นนะ นิดเดียว น่าจะได้แล้วนะท่านผู้ชม ถามว่ามันจะหลุดไหมครับนะถ้าหลุดไปนานแล้วนะ ก็ทำใช้อยู่อย่างนี้มาเป็นปีแล้วนะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนะครับใช้ดีต่างหากนะ โอเคน่าจะพอดีแล้วนะผม ที่เหลือก็คือใส่แผ่นเพจกับเป็นเพจกลับเข้าไปนะ ต่อไปก็ใส่เกือกม้าล็อกกลับไปเหมือนเดิมนะ มันเด้งทำมาเกลืออะไรวะ นี่นะครับความยากง่ายมันอยู่ตรงนี้แหละนะ ผมใส่เกือกม้านี่แหละ ตาก็ไม่ดีซะด้วยนะ <laughs>
Okay.
ตอนนี้ก็ <coughs> ใส่กิ๊บล็อกเข้าไปเรียบร้อยนะครับนะ อย่างที่บอกนะครับความยากง่ายอยู่ที่ตรงนี้เองนะตอนใส่กิ๊บนี่แหละนะ ใส่กิ๊บใส่เพจกลับเข้าไปนี่แหละตอนนี้เราก็จะได้สปูลถ้วยตายแล้วนะ
Wow.
เห็นไหมครับขยับแน่นนะท่านผู้ชม เนื่องจากเสาเนี่ย กับหลอดเนี่ยมันพอดีนะ หลอดก็จะมีความหนาอยู่สักนิดหนึ่งนะผมซึ่ง ไม่ทำให้ตัวแหวนหรือตัวแผ่นเพจเนี่ย มัน รูดลงไปนะมันก็จะแน่นเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยนะมือกดยังไม่ลงเลยนะ ก็ไม่ต้องห่วงนะเพราะน้องสารทำใช้มาก็เป็นปีแล้วนะ มันเป็นความบังเอิญนะที่น้าสารค้นพบนะก็พยายามจะทำเองนะก็พอดีเหลือบไปเห็นหลอดก็ตามนี้ครับ เรียบร้อยนะผมแน่นตึ๊บนะ ไม่มีหลุดนะ หน้าตามนี้ก็ใส่กลับเข้าไปเรียบร้อยนะ คือขั้นตอนมันไม่ยากนะท่านผู้ชมความยากมันอยู่ที่ ตอนใส่กิ๊บใส่เกือกม้านี่เองนะ ถามว่าถ้วยหน่วงระบบหน่วงเนี่ยมันยังทำงานอยู่ไหมมันยังทำงานอยู่ปกตินะครับนะ เห็นไหมท่านผู้ชมนะ อันนี้คือลูกปืนเดิมนะครับ แต่มันจะมีการดูดนะ หรือว่าเรียกว่าการหน่วงเนี่ยน้อยลงนะครับ นะเนี่ยเห็นไหมเปิดเบอร์10ก็หน่วงนะ คือเปิดเบอร์เดิมอ่ะจะหน่วงน้อยลงกว่าเดิมนะครับจะไหลนะจะพุ่งจะไหลปลายนะ โอเค แค่นี้นะผมสำหรับการทำถ้วยตายนะ ก็อาจจะตะกุกตะกักนะไม่ใช่มืออาชีพเรื่องรีวิวเรื่องอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับ ก็สังเกตแล้วกันนะว่า มีนะหลายท่านอยากให้รีวิวนู่นนี่นั่นนะสารไม่รีวิวนะไม่ถนัดนะครับไม่ถนัดแนวนี้นะ โอเคสำหรับวิธีการทำ spoon ถ้วยตาย DIY ฉบับของน้าสารก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะผม พบกันใหม่คลิปหน้านะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสวัสดีครับ